รวม หก มือถือนะผมในงบประมาณ หกพัน บาทนั่นเองนะครับซึ่งจะมีรุ่นอะไรกันเนี่ยก็ไปชมกันเลยฮะ
ผู้ชมอีก เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก ห้าสิบ ไลค์ด้วยนะฮะ
โอเคก็สวัสดีชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำมือถือนั่นเองนะผมในวิดีโอนี้นะครับจะมีหกรุ่นกันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่อีกแล้วนะครับผมคือเป็นรุ่นเดิมนั่นแหละนะผมคือรุ่นใหม่อ่ะไม่ค่อยมีเลยเนาะในช่วงเดือนนี้เนาะจริงๆมันก็พอมีบ้างนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะผมในเดือนนี้นะโอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะเอาละรุ่นแรกเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเป็น Poco เอ็ม เจ็ด Pro นะครับผมซึ่งตัวขนาดหน้าจอเนาะอยู่ที่ หกจุดเจ็ดเจ็ด นิ้วนะผมแล้วก็ความละเอียดจะเป็นตัว Full เอช ดี Plus มาถึง refresh rate นะผมตัวนี้จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ไอ พี rating เนี่ยรุ่นนี้เป็น หกสิบสี่ แล้วก็ โอ เอส เนาะตัวนี้จะเป็น Android สิบสี่ ครอบด้วย Hyper โอ เอส นั่นเอง ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้จะเป็น MediaTek Dimensity เจ็ดศูนย์สองห้า Ultra เนาะแล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ ไอ เอ็ม จี บี เอ็ม เอ็กซ์ แปดสองห้าหก นั่นเองนะครับแล้วก็รุ่นนี้สามารถใส่ micro เอส ดี card ได้เนาะแล้วก็มาถึงเรื่องกล้องกันเลยดีกว่านะครับตัวนี้เนี่ย main หลัก ห้าสิบ ล้านเนาะแล้วก็มี depth sensor สองล้านพิกเซลส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ frame rate นะครับส่วนตัวกล้องหน้าเนาะอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านนะผมแล้วก็ตัวงานวิดีโอก็คือ Full เอช ดี สามสิบ frame rate นั่นเองนะครับส่วนตัวนี้เป็นลำโพงสตูดิโอเนาะรูแจ็คยังมีอยู่นะครับแบตเตอรี่เนี่ยให้มาถึง ห้าพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองนะครับมาถึงเรื่องราคากันเลยดีกว่าเนาะตัวนี้เนี่ยแรมแปด storage สองร้อยห้าสิบหกกิกอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยสี่สิบเก้า บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าน้องสนใจก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทุบได้เลยนะผมนะมาถึงรุ่นที่สองแล้วนะผมรุ่นนี้ก็เป็น Tecno Camon สี่สิบ Pro นั่นเองนะครับรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับตัวขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับผมแล้วก็ความละเอียดจะเป็นตัว Full เอช ดี Plus Refresh Rate รุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ นะครับผมแล้วก็ ไอ พี Rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น ไอ พี หกแปด และ ไอ พี หกเก้า Android เนี่ยรุ่นนี้จะเป็นเวอร์ชันสิบห้าเนาะครอบด้วย HiOS สิบห้า ซี พี ยู เนี่ยจะเป็น MediaTek Dimensity เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ เนาะแล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali จี หกหนึ่งห้า เอ็ม ซี สอง Micro เอส ดี card เนี่ยไม่สามารถใส่ได้เนาะแล้วก็มาถึงเรื่องกล้องกันดีกว่านะครับตัวกล้องเนี่ยห้าสิบล้านเนาะ main หลักแล้วก็ Ultra Wide ที่แปดล้านส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค หกสิบ เลยนะผมส่วนกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเลยนะผมแล้วก็งานวิดีโอก็ สี่ เค สามสิบ นั่นเองส่วนรูแจ็คเนี่ยไม่มีเนาะแล้วก็ลำโพงเป็นสตูดิโอลำโพงแล้วก็แบตเตอรี่เนาะอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองนะครับมาถึงในเรื่องราคาเนาะตัวนี้เนี่ยแรมแปด storage สองร้อยห้าสิบหกกิกอยู่ที่ หกพันสองร้อยเก้า บาทนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทุบได้เลยแล้วก็รุ่นที่สามเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยจะเป็น Honor สองร้อย Smart นั่นเองนะครับรุ่นนี้ก็ตัวขนาดหน้าจอเนาะอยู่ที่ หกจุดแปด นิ้วเลยนะครับมาพร้อมกับความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus นั่นเองส่วน refresh rate เนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ไอ พี rating นะผมหรือว่าทนทานทนฝุ่นเนี่ยจะเป็น ไอ พี หกสิบสี่ แล้วก็ โอ เอส เนาะตัวนี้จะเป็น Android สิบสี่ นะครับครอบด้วยตัว Magic โอ เอส แปด ซี พี ยู เนี่ยจะเป็นตัว Snapdragon สี่ Gen สอง เนาะแล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Adreno หกหน หนึ่งสาม ส่วน micro เอส ดี card เนี่ยไม่สามารถใส่ได้นะครับผมแล้วก็ตัวกล้องนอก main หลักเนี่ยห้าสิบล้านเนาะแล้วก็มี depth sensor สองล้าน ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ แล้วก็ในเรื่องของกล้องหน้าเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ ห้า ล้านนะครับงานวิดีโอก็เหมือนกันเลยนะครับผมแล้วก็ลำโพงเป็นสตูดิโอเนาะรูแจ็คมีอยู่นะครับผมมาถึงแบตเตอรี่กันเลยดีกว่าเนาะตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ สามสิบห้า วัตต์นั่นเองนะครับผมโอเคมาถึงในเรื่องราคาเนาะตัวนี้เนี่ยแรมแปดกิกความจุสองร้อยห้าสิบหกกิกอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยสี่สิบเก้า บาทนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทูบได้เลยนะผมนะโอเคผมสำหรับรุ่นที่สี่เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น iQOO แซด เก้า เอ็กซ์ นั่นเองนะครับรุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ดสอง นิ้วนะครับมาพร้อมกับความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus ส่วน refresh rate หน้าจอในรุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ตัวทนน้ำทนฝุ่นเนาะจะเป็น ไอ พี หกสิบสี่ แล้วก็ Android เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันสิบสี่เนาะครอบด้วย FunTouch โอ เอส สิบสี่ ส่วนในเรื่อง ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้จะเป็น Snapdragon หก Gen หนึ่งนะผมแล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno เจ็ดหนึ่งศูนย์ รุ่นนี้สามารถใส่ micro เอส ดี card ได้นะผมแล้วก็มาถึงเรื่องกล้องเนาะตัวนี้นะครับ main หลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะผมแล้วก็มี depth sensor สอง ล้าน ส่วนตัวงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค นั่นเอง มาถึงตัวกล้องหน้าเนาะอยู่ที่ แปด ล้านนะครับส่วนงานวิดีโอกล้องหน้าอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ frame rate นั่นเองนะครับรุ่นนี้ยังมีรูแจ็ค สามจุดห้า มิลอยู่เนาะแล้วก็ตัวลำโพงเป็นสตูดิโอแล้วนะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ สี่สิบสี่ วัตต์เลยนะผมโอเคมาถึงในเรื่องราคาเนาะตัวนี้ในแรมแปด storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกที่ หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าน้องสนใจก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทูบได้เลยนะฮะแล้วก็รุ่นที่ห้าเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นตัว vivo วาย ยี่สิบเก้า นั่นเองนะครับผมรุ่นนี้ก็ตัวสเปคเครื่องเนาะขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดหกแปด นิ้วนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับความละเอียดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ เท่านั้นนะครับ refresh rate หน้าจอเนี่ยก็แน่นอนนะผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ส่วนทนน้ำทนฝุ่นเนี่ยรุ่นนี้จะเป็น ไอ พี หกสิบสี่ แล้วก็ Android นะผมจะเป็นเวอร์ชันสิบห้า ครอบด้วย FunTouch โอ เอส สิบห้า ซี พี ยู เนี่ยตัวเป็นตัวนี้นะผมจะเป็น Snapdragon หกแปดห้า นะครับมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno หกหนึ่งศูนย์ รุ่นนี้สามารถใส่ micro เอส ดี card ได้นะผมแล้วก็มาถึงเรื่องกล้องกันเลยดีกว่านะครับตัวนี้มีหลัก ห้าสิบ ล้านเนาะแล้วก็มี depth sensor สอง ล้านพิกเซล ส่วนตัวงานวิดีโอเนี่ยทั้งหน้าและหลังเลยนะอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ frame rate เท่านั้นนะครับกล้องหน้า แปด ล้านเนาะแล้วก็ลำโพงเป็นสตูดิโอรูแจ็ค สามจุดห้า มิลเนี่ยตัวนี้ได้ตัดออกไปแล้วนะฮะแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนาะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ สี่สิบสี่ วัตต์นั่นเองนะครับผมมาถึงในเรื่องราคาเนี่ยตัวนี้นะครับแรมแปดกิกความจุสองร้อยห้าสิบหกกิกเนี่ยอยู่ที่ หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าน้องสนใจก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทูบได้เลยนะฮะแล้วก็ในรุ่นสุดท้ายเนาะตัวนี้เนี่ยจะเป็น Oppo เอ ห้า Pro นะผมรุ่นนี้เป็นเวอร์ชัน สี่จี นะโอเคมาถึงตัวเรื่องของสเปคกันเลยดีกว่านะผมรุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะผมแล้วก็ตัวความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ refresh rate หน้าจอเนี่ยก็อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้นนะครับ ไอ พี rating เนี่ยรุ่นนี้จัดมาหนักเลยนะผมเป็น ไอ พี หกแปด และ ไอ พี หกสิบเก้า เลยนะผมคือสามารถทนน้ำทนฝุ่นและทนแรงดันได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ โอ เอส เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Android สิบห้า ครอบด้วย Color โอ เอส เวอร์ชันสิบห้า ซี พี ยู เนี่ยจะเป็น Snapdragon หก เอส Gen หนึ่ง นะครับมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno หกหนึ่งศูนย์ แล้วก็ตัว เอส ดี card เนี่ยสามารถใส่ได้เนาะแล้วก็ในเรื่องกล้องเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบ ล้าน มี Depth Sensor สอง ล้านพิกเซล แล้วก็ในเรื่องงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ Full เอช ดี หกสิบ Frame Rate นะครับส่วนกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ แปด ล้านเนาะแล้วก็งานวิดีโอกล้องหน้าก็ Full เอช ดี สามสิบ นั่นเอง แล้วก็ในเรื่องรูแจ็คเนี่ยไม่มีนะผมส่วนตัวแบตเตอรี่เนาะอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องราคาเนาะตัวนี้เนี่ยแรมแปดกิกความจุสองร้อยห้าสิบหกกิกอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยสี่สิบเก้า บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าดูได้เลยนะฮะโอเคครับผมก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีคำถามอะไรสงสัยเนี่ยหรือว่าผมพูดผิดอะไรก็ขออภัยกันด้วยเนาะโอเคครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายครับผม